สวัสดีครับทุกคน มาอยู่กับผมอีกแล้วเด้ออืออือ เสียงก็จะแหบนิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นหวัด นะครับเออ วันนี้ก็ขออัดเอ่อ เอ่อ ที ที ดี อี พี ที่ เจ็ดหรือ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เอ่อ วันนี้นะครับก็จะพบกับ Event ใหม่อย่าง Saint Patrick Day ก็อีกเอ่ออีกวันสองวันก็อัปเดตใหม่แล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะมาประกาศกิจกรรม แจกกล่อง Saint Patrick Day หนึ่งกล่องหนึ่งคนเพียงเท่านั้น ผมจะจับตาจับกล้องดูว่าใครได้ ใครคอมเมนต์มาก่อนได้ก่อน โอเค การที่จะได้นะครับ ทุกคนนะครับ ต้อง พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่า ขอ หน่อยครับค่ะเออ แค่หนึ่งคนแล้วก็เขียนชื่อใน Roblox ของตัวเองมาเดี๋ยวส่งไปให้นะถึงที่เลย รับแค่คนเดียวเท่านั้นนะทุกคนโอเคตัดมาที่ สาระของเรากันโอ้ยเอาซูมทำไมเนี่ย โอเค สาระของเราในวันนี้โอ้โหอัปเดต map ใหม่หมด ขอต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้อัดคลิป แต่นี่ Event ใหม่ ต้องใช้ใบ clover ในการแลก แล้วก็มีตัวใหม่ด้วยลิปชอนแล้วผมก็แลกมาเรียบร้อย เดี๋ยวผม จะ ไป หา <coughs> เอ้ยจะไป รีวิวตัวลาปชอนกัน เดี๋ยว อี พี ถัดๆไปเดี๋ยวผมจะ เอ่อ เอ่อสอนวิธีการฟาร์มใบ clover เออสอนในในอันนี้เลย โอเคจะสอนในนี้เลยเนาะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่า ไอเลสอะมันคุ้มกว่าผมนะครับก็จะใช้ กีเลสือหรือว่าตัวที่มี damage แรงๆเช่นคิวปิดแล้วก็อัพไปเรื่อยแบบนี้เออนี่นะกีเลเซอร์ตัวนี้ตัวนี้ ใช้กีเลเซอร์ตัวเดียวก็ผ่านได้แล้วนะ ไม่ก็มีสองตัวได้ผมใช้จะเป็นโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิว กัน นะครับ เข้าไปเลย แล้วก็จะเปลี่ยนหน้าปกใหม่มาเลยนะครับ ว้าว ว้าวดีใจมาก ว้าวแล้วหน้าจอดำทำไมไม่รู้ตัดไปเลยดีกว่านะทุกคน ผมต้องขอโทษขออภัยที่ไม่ได้อัดโอ้ ผมก็วางเอ่ออืมผมสอนอันนั้นไปแล้วนะหรือเปล่า โอเคเขาแล้วโอ้ไม่ต้องอันนั้นแล้วบ้างเออโอเค เออเดี๋ยวผมสอนนะครับก็คือวางกีเลเซอร์ไปแล้วก็อัพไปเรื่อยอัพไปเรื่อยพออัพไปเรื่อยถึง wave ที่สิบจากการบอส wave ที่สิบเสร็จปุ๊บจะได้สามใบแล้วเราก็ เอ่อกดทับล็อบบี้เลยหรือว่ายังไงก็ได้นะครับเอ่อตามสูตรเลยก็ได้ อืมอืม เราจะมาใครบีบแต่แถวนี้เนี่ยสามชาติด้วย โอเค นี่ครับเลปชอนนะก็จะตีทะลุบัฟวงให้แก่คนอื่นได้ เออ ขั้นแรกก็ damage หกร้อยวงสามสิบเอ่อศูนย์จุดห้า กูดาวนะ แล้วก็ใช้เงินอัพหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดต่อไปอัพขั้นที่สอง damage อยู่ที่ สองพันวงสี่สิบตีอยู่ศูนย์จุดสองห้าโอเค โอ้โหขั้นต่อไปอัพแพงห่างกันมากเขาห้าพันเลยนะเออ แพงแพง มาอัพกีเล <coughs> ก็จะไอดื้อด้วยครับขอโทษด้วย ถ้า ขาดตอนไหนไปต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันอันนี้มันอัดไอ มือเผลอไปโดนอธิบายซะยาวเลยแต่อ่านไปดูว่าลืมอัดเออ โอ้บอลลูกโอ้ อัพเจ้า ซาต้าดีกว่า โว้ยใช่แล้ว อัพยาวๆ ขั้นต่อไป ผมลองเอาเลปช่อนเนี่ยปลาช่อนเนี่ย มาลงเอเลสเนี่ยผมไปได้ถึงประมาณเกือบหกสิบ wave ห้าสิบแปด wave เออนั่นแหละทุกคน ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ดีระดับดีเจนผมว่าไม่อีกไม่นานก็ ถูกเอ่อ ลดความสามารถมาแล้วละ โอ้อันนี้ก็สบาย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 มากสบายมาก ดูมันตีดูมันตีโอ้ตีโอ้ช้ามากโอ้ดูดิ โอ้ช้าเกินไปอะพาราไซดูดิโอ้พาราไซ พาราไซน่าเกลียดมาก มันตีทะลุด้วยนะโอ้โหโคตรดีเลย โคตรดีมากเลยทุกคนมันตีทะลุอะ โอ้ยน้อง ชนะไหมเนี่ย รีบรีบเบอร์จะอัพ อาราปาช่อนแล้วเนี่ย เออทำไมเป็นคนอย่างนี้ปลาช่อน ปลาช่อนทำไมเป็นคนอย่างนี้ปลาช่อน โอ้แล้วเงินไม่พอ ได้ทีละพันบ้าหรือเปล่า โอ้โห อะไรเนี่ยทุกคนเออ ตึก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  เออปลาช่อนไปเว้ยอยู่ตะกี้เวฟก็ดี โอเคครับเวฟไปแล้วก็อัพขั้นสุดท้าย damage สี่พัน เอ่อวงอยู่ที่ห้าสิบห้า cooldown อยู่ที่ศูนย์จุดสอง นะครับเออ มัน buff ด้วยนะเดี๋ยว ผมเออมัน buff เอ่อ boost วงให้กับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ค้างไปอีกรอบแล้ว อือมีการเลยด้วยเนี่ย แต่ค้างทำหาอะไรไม่รู้ ช่วยด้วยครับอือโอ้ ผมจะวาง ตัวนี้ไป มันวางอีกตัว นี่ครับมันก็จะบูทให้กันนะครับตัวนี้ก็จะบูทให้กับตัวนี้ตัวนี้ก็จะบูทให้กับตัวนี้เออนั่นแหละ เออโอเค อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าไปกดหยุดคลิปวิดีโอตอนไหน กิจกรรมน่าจะดูน่าจะไม่พลาดมั้ง อืม น่าจะได้อยู่ ตืด มาแล้ว โอ้โห ชิวๆเลยอะมีเล็บปลาช่อนปลาช่อนละ อยู่ด้วย เดี๋ยวตัดไปตรงอยู่หน้าล็อบบี้เลยนะทุกคน ไปไม่ต้องอยู่หน้าล็อบบี้แล้ว ตัดไปเลยก็ได้นะโอเคไป เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า <coughs> เราอาจไปทำไมเรื่อยๆ โอ้โห ไม่เป็นไร ตัดออกทันไหม ไม่เป็นไรหรอก เออ ไม่ต้องตัด มันอาจจะรอนาน ดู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  ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็จะต้องเอามาแลกแล้วปลาช่อนแบบนี้หนึ่งร้อยใบ clover การที่จะได้นะครับก็ easy ได้แล้วต้องเล่นจบด้วยนะ ส่วนเอเลสไม่ต้องต้องฆ่าบอสไว้เรื่อยนะครับเออ ครับ easy เนี่ย easy ต้องเล่นให้จบได้หนึ่งใบ สองใบ medium hard ได้ห้าใบ nightmare ได้สิบใบ ต้องเท่ากับว่าต้องเล่น nightmare สิบตา แต่ถ้าเล่นเอเลสเล่นประมาณไม่เกินยี่สิบตา ไม่ไม่เกินมาห้าสิบตาก็ได้ละเออ โอเค อืม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เอ้ย เดี๋ยวไปย้ำอีกทีนึงดีกว่า สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ สำต้องมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมเท่านั้นว่า ขอขอหน่อยครับขอแล้วก็ พิมพ์ชื่อใน Roblox ตัวเองมา ผมจะได้ส่งไปให้ถึงที่นะไอ้กล่องไอ้กล่องอันเนี้ยไอ้กล่องเนี้ยเออไอ้กล่องอันเนี้ย โอเค โอ้ แจกคนเดียวเท่านั้นนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย